ของดีต้องบอกต่อ
ยาพระอุปคุต มีชนวนมวลสารอุปคุตเก่าของพม่าอายุ 200 กว่าปี มีอยู่ 300 ชนิด ตกทอดถึงอาจารย์เป็นรุ่นสุดท้าย เอาทุกชนวนมวลสารมารวมกันและสร้างขึ้นมา เพื่อเสกวันเพ็ญวันพุธ ปางจกบาตรเปรียบเสมือนได้ว่าเอาของใส่ให้ท่านแล้วท่านได้ฉัน ก็เลยเป็นปางที่เกี่ยวกับเรื่องโภชนาหาร ก็คือไม่ขาดเรื่องการกิน เรื่องเงินทองโชคลาภ อานิสงส์ต่างๆที่เกี่ยวกับการที่เราใส่บาตรท่าน ยาพระอุปคุตนี้เป็นปางจกบาตร เป็นศิลปะพม่า ศิลปะมอญโบราณ คุณวิเศษมีมาก ปราบศัตรู ถ้ามีไว้ในเคหสถานร้านค้า เราจะทำการค้าขายขึ้น ไม่มีศัตรูมาก้ำกายเราได้ พุทธคุณ เสริมดวง แก้ดวง พลิกชะตาชีวิต ปราบศัตรู เงินทองโชคลาภ
ท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจเป่ามีตังค์หรือที่เบอร์ 0639565656 เป่ามีตังยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ